โทษคนใจร้ายหลอกรักละให้ชายผิดหวัง
ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกฟรีคิกสุดเวอร์โกเหวอเหมือนเจอผีของพี่จูนินโยอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบไม่พูดไม่จากดขวาเต็มข้อล่อไปสามศพไม่พบกล้องวงจรปิดหมดสิทธิ์สกัดไอสัตว์นึกว่าลูกทอดนี่ครับระดับปรมาจารย์ยิงผ่านกำแพงไร้แรงกดดันฟันฝ่าอุปสรรคโกลดักได้แค่ท่าไอหยานึกว่าพายุ อันดับเก้าจากพระรามเก้าเข้าอโศกโยกหนีรถติดบิดทางเรียบเสียบมุมอับพุ่งรับเกือบทันแต่ดันหลุดมือดูอีกทีครับไกลๆไม่ใช่ปัญหาแรงขาเยี่ยงควายตะข่ายต้องฟ้องศาลข้อหาทรมานเกินรับไหว อันดับแปดห่างสามสิบเจ็ดหลาปิดหน้ากันหมดไว้ไม่มีผลแม่งยิงล้นข้ามกระบาลทะยานเยี่ยงเฟอร์รารี่แต่นิสัยดีไม่ขับหนีเหมือนไอเฮียบอดนี่ครับอยู่ไกลจนสุดสายตาไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันแต่พี่ท่านตะบันไม่เหลือไม่เผื่อที่ให้พี่โกได้โชว์เหนียวกลายเป็นบักเสี่ยวเฝ้าเสาเหล็กเก๊กไม่ออกเลย อันดับเจ็ดไม่รู้ว่าจูนินโญ่หรืออาโนชวาสเนเกอร์เจอแบบนี้ครึ่งสนามยิงข้ามเหมือนจุดโทษดูโคตรง่ายขอกราบไหว้แถวข้อตีนทีเถอะครับดูอีกทีครับตีนพี่เขามี Google Map เปิดแป๊บเดียวเลี้ยวตามสั่งดังใจนึกคิดไม่ผิดสักองศาดูจากกล้ามขานี่น่าให้รางวัลโนเบลสักสาขานะฮะ อันดับหกซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเช็ดคานโกอุทานรักแม่แค่นึกจะอ้าปากบอลก็ถากเข้าไปแล้วขอเชิญน้องแก้วไปดูรีเพย์ครับดูครับขาเหมือนมาไม่ใช่คนไม่สนหีแต่จะแดดจะร่มจะลมจะฝนพร้อมชนทุกมุมเมื่อก่อนกูคุมซอยนี้ อันดับห้าขอเรียกว่าลูกยิงโคตรน้ำใจก็ไม่ต้องเหนื่อยแค่ยืนเฉื่อยชาขาไม่ขยับก็ทำเป็นรับไปงั้นๆแหละดูอีกทีฟรีไม่มีเก็บตังค์ครับกำแพงเป็นไม้ประดับโกผู้รับเป็นตัวประกอบแถวแถวโซนขอบคือพระเอกเด็กเสียไม่มีใครเอื้อมจับเฮียเขาได้ อันดับสี่ใจคอไม่รอคนภาคซัดผ่าซากมากแรงไม่แกว่งไม่เขเช็ดแค่แรงชิบหายกอปัดได้ไม่รู้นิ้วไหนนี่เป็นยังไงบ้างนี่ครับภาพอีกมุมใครคลุมก็กลุ้มใจยิงใส่เหมือนกับค่าฟ้องฟีฟ่าก็ไม่ได้นี่หากเรารับแล้วตายนายจะโดนข้อหาฆาตกรรมไหมเนี่ย อันดับสามนี่ไม่รู้ว่าภาพไม่ชัดหรือแกซัดแรงเกินมองเผินๆเหมือนบอลหายไปอยู่ที่ตาข่ายแบบวาบข้ามมาขาเขิมไม่ได้ใช้เลยดูครับยืนมุมอัปรียิงดีเกินมนุษย์จะมุดจะมุ่งจะพุ่งจะไซต้องยกให้แกเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆ อันดับสองมองเห็นแต่ย่าอีหาบอลเข้าไปตอนไหนไปเสมือนมีงานต่อไม่รอสวัสดีไม่มีมารยาทเลยนะพี่จ๋าเอาภาพช้ามาให้ดูทีครับดูครับกำแพงเจ็ดคนไม่มีสนใจตะบันใส่แบบโคตรแม่นพาบอลแล่นฉิวโกชิวเลยครับไม่ต้องรับไม่ต้องลุ้น อันดับหนึ่งมีหลอกให้เหวอก่อนเจอของจริงบอลวิ่งชิงเสาเก่าไม่ล่ะพี่น้องใครข้องใจให้ยิงใหม่ก็ยังได้นะจ๊ะดูครับเหนือชั้น is a king ยิงได้ทุกแบบแทบไม่มีพลาดไร้โอกาสเทียบชั้นเพราะพี่ท่านโหดเกินมนุษย์จำชื่อเขาไว้ประยุทธ์จันโอเฮ้ยจูนินโยแปะนำบูกันโน และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ สายฮาหากดูแล้วชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณภาพประกอบจากฟุตบอลนาซีอองนาวและมิสเตอร์บุนเดสตรีม
โอเคค่ะ
เจ้าช่อชวนชมรันทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกันระยะ การดายังซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังละจะทบอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื่อหมอนยกใจ